สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ภายหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของอากิระนิชิโนะได้มีการประกาศรายชื่อ สี่สิบเจ็ด นักเตะ ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย เพื่อแข่งขันอีก สาม นัดสุดท้ายที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ล่าสุด สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศเวียดนามหลายสำนักรายงานว่า พลพรรคดาวทองทีมชาติเวียดนามที่มีปาร์คฮังซอได้คุมทัพอยู่ ได้มีการแบโผรายชื่อ ห้าสิบ นักเตะออกมาเป็นที่เรียบร้อยเช่นกัน โดยมีลูกทีมของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง ในสโมสรฮองอัญญาลายติดร่วมทีมถึง เจ็ด รายด้วยกัน สำหรับ ห้าสิบ นักเตะของทีมชาติเวียดนามมีดังนี้ ผู้รักษาประตูดังวันลำจากเซเลโซโอซาก้า บรุยตรานตรวงจากฮานอย เอฟซี เหงียนตวนมานจากเวียดเทล เหงียนวานฮวงจากซองลำเหงออัน และเหงียนวานตวนจากไฮฟ่อง กองหลัง เกลงอกไฮ บุยเทียนดุง เหงียนจองวาน เหงียนตันบินจากเวียดเทล โดดุยมาน ตรานดินตรวง บุยฮองเวียดอัน ตรานวานเคียน ดวนวานเฮา เหงียนตันฉุง เลฟานส่วนจากฮานอย เอฟซี วูวันทัน เหงียนฟงฮงซุย จากฮองอัญญาลาย เหงียนวานเว ดาววานนำจากฮองลินฮาติน ดวงทันเฮา โฮทันไทยจากบินดิน เหงียนมินตรุงจากทันหวา ฟาร์มมานส่วนจากซองลำเงอัน และโดทันตินจากดานัง เอฟซี ส่วนกองกลาง เหงียนควงไห่ ฟาร์มดึกหุย เหงียนวันเคียด งานวันใดจากฮานอย เอฟซี เหงียนตวนอัน เลืองส่วนเชือง ตรานเมียนวิง เหงียนวานตวนจากฮองอัญญาลาย ตรานวานคอง ลีคองฮวงอันจากฮองลินฮาติน โตวานวู ตานเวียดเคืองจากบีคาเมกบินเดือง เหงียนให้หุย เหงียนให้ลองจากทันควางนิน รังตาลอวน ฟานวานลองจากดานัง เอฟซี เหงียนหุยหุง เก่าวานเตรียนจากไซง่อน ฟานวานดึกจากซองลามเงอัน โวหุยตวนจากโฮจิมินห์ซิตี้ และเหงียนห่วงดึกจากเวียดเทล ส่วนกองหน้า เหงียนคองเฟืองจากฮองอัญญาลาย เหงียนเทียนลินจากวีคาเมกบินเดือง หาดึกชินจากดานัง เอฟซี และเหงียนอันดึกจากดองตำลองอัน ทางนี้ทีมชาติเวียดนามจะเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวกันในวันที่ สิบ พฤษภาคมเป็นต้นไป ที่เมืองบินดิน ตอนกลางของประเทศ และจะทำการตัดให้เหลือ สามสิบสี่ ผู้เล่น บินไปแข่งขันที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในเดือนมิถุนายนตามลำดับ สำหรับสถานการณ์ของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี เวียดนามอันดับหนึ่ง ลงเล่น ห้า นัดมี สิบเอ็ด แต้ม มาเลเซียอันดับสอง ลงเล่น ห้า นัดมี เก้า แต้ม ไทยอันดับสาม ลงเล่น ห้า นัดมี แปด แต้ม ยู เอ อี อันดับสี่ ลงเล่น สี่ นัดมี หก แต้ม และอินโดนีเซียอันดับห้า ลงเล่น ห้า นัดยังไม่มีแต้ม มีรายงาน ยาโฮดารูทาซิมยอดทีมแห่งศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีก สนใจกระชากตัวดาวยิงทีมชาติไทย เจ้าของนิกเนม เอ เค ไนน์ ไปร่วมทัพ ตามที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของอดิศักดิ์ไกรสอนดาวยิงทีมชาติไทยในฤดูกาลหน้า ที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะลงเอยกับทีมไหน หลังตัวนักเตะหมดสัญญายืมตัวกับการท่าเรือ เอฟ ซี และจะต้องกลับไป เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดต้นสังกัดตัวจริง ทว่าด้วยค่าเหนื่อยของเจ้าก๊อฟที่อยู่ในระดับเกือบครึ่งล้าน เป็นเรทที่กิเลนผยองจ่ายไม่ไหวแน่นอน รวมถึงสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี และทีมเงินถุงเงินถังทีมอื่นก็ยังไม่มีท่าทีชัดเจน ว่าจะสนใจดึง เอ เค ไนน์ ไว้ล่าตะข่ายในฤดูกาลหน้าหรือไม่ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่ายาโฮดารูทาซิม ที่มหาเศรษฐีแห่งศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีก ลีกสูงสุดของเสือเหลืองกำลังให้ความสนใจที่จะอยากได้ เอ เค ไนน์ ไปร่วมทัพ โดยแหล่งข่าวเปิดเผยว่ายาโฮนั้นมีความประสงค์เล็งไปที่เจ้าคอปอดิศักดิ์ไกรสอน กองหน้าที่กำลังจะหมดสัญญายืมตัวกับสิงห์เจ้าท่าเข้าไปเสริมทัพมาสักระยะหนึ่งแล้ว โดยพร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวดาวยิงดีกรีทีมชาติไทยไปร่วมทัพ สำหรับอดิศักดิ์ไกรสอนถือเป็นหนึ่งในกองหน้าคนไทยที่ทำผลงานในศึกไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมาได้อย่างยอดเยี่ยม เจ้าตัวมีโอกาสลงสนามให้กับการท่าเรือไปทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า นัด ทำผลงานไป สิบเอ็ด ประตู และเป็นดาวซัลโวคนไทยอันดับสาม โดยเป็นรองเพียงแค่ฟิลิปโรเลอร์ของราชบุรีมิตรผลที่ยิงไป สิบสี่ ประตู และณัฐวุฒิสุขสุ่มกองหน้าของทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่ยิงไป สิบสอง ประตูเท่านั้น ปิยพงษ์ผิวอ่อน อดีตดาวยิงทีมชาติไทยขอทำนายว่าอีกไม่นานเกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะขึ้นไปคุมทีมชาติเวียดนามอย่างแน่นอน หลังเจ้าตัวกำลังฟีเวอร์สุดๆในวีลีก ปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานกองหน้าทีมชาติไทยเชื่อ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หัวหน้าผู้ฝึกสอนฮองอัญญาลาย มีโอกาสก้าวขึ้นไปเป็นกุนซือทีมชาติเวียดนาม หากปาร์คฮังซอไม่สามารถพาทัพดาวทอง ทะลุเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้ เนื่องจากมองว่าซิโก้มีคุณสมบัติเพียบพร้อมทุกอย่าง และเป็นที่รักของแฟนๆอีกด้วย กลายเป็นกระแสซิโก้ fever ไปทั่วทั้งวงการลูกหนังอาเซียน หลังจากเจ้าตัวกำลังทำผลงานสุดยอด พาฮองอัญญาลายติดลมบนรั้งจ่าฝูง ด้วยการมี ยี่สิบห้า คะแนนจาก สิบ นัด นอกจากนี้บัตรเข้าชมเกมในบ้านของสโมสรก็ถูกแฟนบอลต่อแถวยาวหลายกิโล เพื่อแย่งกันซื้อเพื่อเข้าชมเกม ทำให้เริ่มมีการพูดถึงโอกาสที่ซิโก้จะคุมทีมชาติเวียดนามในอนาคต โดยประเด็นนี้เดอะตุ๊กได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย ซิโก้เป็นเสมือนฮีโร่ของคนเวียดนามอยู่แล้ว ยิ่งกลับมาทำฮองอัญญาลายฟอร์มเยี่ยมขนาดนี้ เขายิ่งโดนสปอตไลท์ส่องเข้าไปอีก ผมมองว่ามีโอกาสที่เขาจะก้าวไปเป็นโค้ชทีมชาติเวียดนามเลยนะ ทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามต้องเล็งเอาไว้แน่ อาจจะเร็วๆนี้ด้วย หากปักฮังซอไม่สามารถพาเวียดนามเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้ ก็คงเป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นซิโก้ขึ้นไปเป็นแม่ทัพเวียดนาม แล้วจะมีโอกาสมาชนกับทีมชาติไทยแน่นอน ปิยพงศ์กล่าวในรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิง สำหรับโค้ชซิโก้เคยคุมทีมชาติไทยระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด ก่อนจะไปคุมการท่าเรือ เอฟ ซี ในช่วงเวลาสั้นๆในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วตัดสินใจมารับงานคุมฮองอัญญาลายเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ช้างศึกฉีดวัคซีนโควิดเรียบร้อย ช้างศึกได้รับวัคซีนโดสแรกเป็นที่เรียบร้อยก่อนบินไป ยู เอ อี ส่วนโดสสองรออีก สองถึงสาม สัปดาห์ การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ใน สาม นัดสุดท้าย จะโยกไปเตะที่ ยู เอ อี สถานการณ์ล่าสุดยังก้ำกึ่ง จ่าฝูงเวียดนาม ห้า นัด สิบเอ็ด แต้ม ตามเรื่องมาเลเซีย ห้า นัด เก้า แต้ม ไทย ห้า นัด แปด แต้ม ยู เอ อี สี่ นัด หก แต้ม และมาเลเซียแพ้รวด ห้า นัดตกรอบแล้ว ส่วนความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกที่ฟุตบอลทีมชาติไทย ล่าสุดนักกีฬา สตาฟโค้ชและเจ้าหน้าที่ที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิดเข็มแรก ที่สถาบันบำราศนาราดูร จังหวัดนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อย โดยจะฉีดต่อเนื่องเข็มที่สอง ในอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า โดยอากิระนิชิโนะหัวหน้าโค้ชเรียกนักเตะเข้าแคมป์ชุดแรกตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม และชุดที่สอง ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม ก่อนจะเดินทางไป ยู เอ อี วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม มีอุ่นเครื่อง สอง นัด วันที่ ยี่สิบห้า พบกับโอมาน และวันที่ ยี่สิบเก้า พบกับทาจิกิสถาน น้องใหม่ไทยลีก เอาจริง ประเคนค่าเหนื่อยหลักล้านให้กับแดเล หวังกระชากตัวมาร่วมทัพ แต่เจ้าตัวยังลังเลไม่ตอบ ทำเอาทีมยื่นขาดหากไม่ตอบในสัปดาห์นี้ พร้อมหากองหน้าคนใหม่มาสู่ทีม ความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกโดยเฉพาะประเด็นของเดเลที่มีข่าวพัวพันกับช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไทยลีกซึ่งได้มีการยื่นข้อเสนอให้เจ้าตัวไปแล้วด้วยล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าข้อเสนอที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดยื่นไปให้กับดาวยิงกิเลนผยองถือว่าไม่ธรรมดาตัวเลขประมาณเจ็ดหลักโดยอยู่ในระดับเดียวกับที่เคยได้รับกับ เอส ซี จี เมืองทองเลยทีเดียวทำให้ตอนนี้ทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดรอคำตอบจากทางเดเลอยู่ในเวลานี้ อย่างไรก็ดีในรายงานระบุอีกว่าหากเจ้าตัวรับข้อเสนอดังกล่าวเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็พร้อมจะปิดดีลนี้ในทันทีแต่หากเจ้าตัวยังไม่ยอมตัดสินใจหรือให้คำตอบกับทีมในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้บอร์ดบริหารก็อาจจะตัดสินใจหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมเช่นกัน